สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ลุ้นระทึกธรรมนัสมีคดีค้างปปช.อื้อ ขาดคุณสมบัติ ผิดจริยธรรม ยื่นเท็จ เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2564 แหล่งข่าวจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เปิดเผยว่า ก่อนที่ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ และนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยแรงงาน พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีเมื่อ 9 กันยายนที่ผ่านมานั้น ร้อยเอกธรรมนัสขณะเป็นรัฐมนตรีช่วย มีผู้ยื่น ให้ปปช.พิจารณาตรวจสอบหลายเรื่องในระหว่างปี 62 ถึง 63 โดยมีเรื่องที่สำนักงานไต่สวนการทุจริตภาคการเมืองและองค์กรตามรัฐธรรมนูญของปปช.กำลังดำเนินการในชั้นตรวจสอบข้อเท็จจริง ซึ่ง ยังไม่ถึงขั้นการตั้งอนุกรรมการไต่สวนดังนี้ เรื่องแรกกรณีกล่าวหาร้อยเอกธรรมนัส โดยขอให้ตรวจสอบกรณี ผู้ถูกกล่าวหา ดำรงตำแหน่งสสและรัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์ทั้งที่เคยต้องคำพิพากษาของศาลออสเตรเลีย หมายเลข 60449/94 และ 60434/94 ในข้อหานำเข้าค้ายาเสพติด โดยคดีถึงที่สุดให้จำคุกเป็นเวลา 6 ปี ซึ่งเป็นการขาดคุณสมบัติและละเมิดมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามกฎหมาย เรื่องที่ 2 กรณีที่ร้อยเอกธรรมนัสกับพวกฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงกรณีจงใจยื่นบัญชีทรัพย์สินหรือหนี้สิน ด้วยข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความ จริงที่ควรแจ้งให้ทราบและ มีพฤติการ อันควรเชื่อได้ว่ามีเจตนาไม่แสดงที่มาทรัพย์สินหรือหนี้สินดังนี้ 1. มีพฤติการประกอบกิจการโรงแรมภูกรอง ภูกรองฮิลส์ ปั๊มน้ำมันสุวรรณเพรีออยล์ และสนามมวย สุวรรณเพรี แม้จะได้โอนหุ้นให้บุคคลอื่นแล้วแต่มีพฤติการว่า ยังคงประกอบกิจการดังกล่าวเช่นมีป้ายติดข้างขอบเวทีมวยและรถบัสปรากฏชื่อผู้ถูกร้อง 2. กรณีก่อสร้างฟาร์มเลี้ยงสัตว์ขนาดใหญ่ ชื่อธรรมนัส บนพื้นที่สปก. 4-01 จำนวน 200 กว่าไร่ ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 บ้าน ตั้มพระแล ตำบลบ้านตั้ม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา แม้ก่อนเข้ารับตำแหน่งได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อการเกษตร ตำบลบ้านตั้ม และภายในพื้นที่ดังกล่าวพบอาคาร 2 ชั้น 3 คูหา 1 หลัง และอาคารสำนักงานชั้นเดียว 2 หลัง เป็นสถานปฏิบัติธรรม ธรรมนุสติ แต่สถานที่ดังกล่าวยังคงเป็นของผู้ถูกร้อง ซึ่งเป็นการครอบครองพื้นที่สปก.โดยผิดระเบียบ เรื่องที่ 3 กรณีกล่าวหาร้อยเอกธรรมนัส โดยให้ตรวจสอบความเกี่ยวข้องระหว่างร้อยเอกธรรมนัสกับการกักตุนและส่งออกหน้ากากอนามัย กรณีนายพิตินันท์รักเอียด คณะทำงานของร้อยเอกธรรมนัสมีส่วนพัวพันกับบุคคลคนหนึ่ง ซึ่งเป็นนักธุรกิจส่งออกหน้ากากอนามัย อันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย ความคืบหน้าล่าสุด เพื่อไทยพร้อมเข้าสู่โหมดเลือกตั้ง ชี้พลังประชารัฐแตกแบบนี้ รัฐบาลอยู่ได้อีกไม่นาน เลขาธิการพรรคเพื่อไทยชี้ พลังประชารัฐ แตกแยก สะท้อนเสถียรภาพรัฐบาล สั่นคลอน เชื่อรัฐบาล ไปต่อยาก พร้อมเข้าสู่โหมดเลือกตั้ง 11 กันยายน คุณประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงผลกระทบกับรัฐบาลภายหลังปัญหาความขัดแย้งในพรรคพลังประชารัฐว่าพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคหลักของรัฐบาล เมื่อมีปัญหาภายในเช่นนี้ คิดว่าคงมีผลกระทบกับเสถียรภาพของรัฐบาลอย่างแน่นอน รัฐบาลคงอยู่ต่อได้อีกไม่นาน ซึ่งพรรคเพื่อไทยมองว่าหากมีการเลือกตั้งในเร็ววันนี้จะเป็นโอกาสที่ดีกับประชาชนที่จะได้ผู้บริหารชุดใหม่เข้ามาแก้ปัญหา พรรคเพื่อไทยมีความพร้อมในการนำประเทศออกจากวิกฤต มองว่าเลือกตั้งได้เร็วเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นผลดีต่อประชาชนเท่านั้น ด้านคุณสุทินคลังแสง แย้ม ฝ่ายค้านอาจเปิดอภิปราย รัฐบาลแบบไม่ลงมติเขย่าแผล ร้าวซักฟอก เมื่อวันที่ 11 กันยายน คุณสุทินคลังแสง สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้าน ให้สัมภาษณ์ว่าจะมีการเปิดอภิปรายรัฐบาลในช่วงการประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยหน้า ในช่วงเดือนพฤศจิกายนอีกหรือไม่ ว่าการเปิดอภิปรายรัฐบาลตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 จะทำได้แค่ปีละ1ครั้ง และมาตรา 152 จะทำได้ปีละ1ครั้ง คุณสุทินยังกล่าวอีกว่าโดยช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานั้นเราได้เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลตามมาตรา 151 ไปแล้ว จึงยังสามารถเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตรา 152 ได้แต่พรรคร่วมฝ่ายค้านยังไม่ได้หารือกันว่าจะเปิดอภิปรายหรือไม่ เพราะขณะนี้กำลังเก็บของเก่า หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจอยู่เช่นเรื่องคดีความต่างๆที่กำลังยื่นฟ้องรัฐบาลแต่ก็ไม่แน่อาจจะเปิดอภิปรายแบบไม่ลงมติในช่วงสมัยประชุมปลายปีก็ได้ ความคืบหน้าล่าสุดเต้มงคลกิจปูดอีกห่วงบิ๊กป้อมคิวต่อไปหลังนายกประยุทธ์ปลดธรรมนัสนฤมลพ้นรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2564 จากกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐแถลงลาออกจากรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ในช่วงเวลาใกล้เคียงกับราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการประกาศให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีซึ่งส่งผลให้ร้อยเอกธรรมนัสและนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยแรงงานพ้นจากตำแหน่งเมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมา ท่ามกลางกระแสข่าวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปรารภกับคนใกล้ชิดว่ามีคนหักหลังให้ไปดูหน่อย หลังจากการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมานายกได้รับคะแนนไว้วางใจรองบ๊วยและมีคะแนนไม่ไว้วางใจมากที่สุดนั้น นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลได้โพสต์ข้อความถึงพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐว่า พลังประชารัฐหนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีแต่พลเอกประยุทธ์ปลดเลขาธิการพรรคและเหรัญญิกพรรค ออกจากรัฐมนตรีไม่ไว้หน้าคิวต่อไปคงเป็นหัวหน้าพรรคแน่ๆน่าสงสารพี่ใหญ่บอกตู่ไปป้อมไป น้องตู่บอกพี่ไปผมอยู่ใครจะทำไม นายมงคลกิจระบุความคืบหน้าล่าสุดธรรมนัสส่งสัญญาณถึงกลุ่มก๊วนสสจับตาบ้านใหม่แรงกระเพื่อมพลังประชารัฐยังไม่ให้ขยับหรือเคลื่อนไหวในช่วงนี้รอถึงเวลาที่เหมาะสม หลังจากเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการประกาศให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีโดยรายละเอียดช่วงหนึ่งระบุว่าบัดนี้นายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลว่าสมควรให้รัฐมนตรีบางคนพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี เพื่อความเหมาะสมและบังเกิดประโยชน์แก่ราชการอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 171 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รัฐมนตรีดังต่อไปนี้พ้นจากความเป็นรัฐมนตรี โดยให้ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยแรงงานพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ 8 กันยายน 2564 นอกจากนี้นางสาวธนพรศรีวิราชหรือจุ๊บจิ๊บภรรยาของร้อยเอกธรรมนัส ยังเตรียมยื่นหนังสือลาออกจากข้าราชการการเมือง ตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเช่นกันหลังที่ประชุมครม.มีมติแต่งตั้งนางสาวธนพรให้ดำรงตำแหน่งข้าราชการทางการเมืองประจำเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 ล่าสุดวันที่ 10 กันยายน 64 รายงานข่าวแจ้งว่า หลังจากร้อยเอกธรรมนัส ถูกปลดออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ทำให้เป็นที่จับตาถึงอีกตำแหน่งสำคัญทางการเมืองอย่างเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐที่ร้อยเอกธรรมนัสยังทำหน้าที่อยู่รวมถึงการขยับและแรงกระเพื่อมจากบรรดากลุ่มสสของร้อยเอกธรรมนัสภายในพรรค ที่อาจมีการออกมาเคลื่อนไหวโดยร้อยเอกธรรมนัสได้ส่งสัญญาณไปยังบรรดาสสในกลุ่มทั้งกลุ่มสสภาคเหนือตอนล่างและกลุ่มต่างๆไม่ให้ขยับเขยื้อนหรือเคลื่อนไหวในตอนนี้โดยให้ทุกคนทำหน้าที่ภายในพรรคตามปกติ เนื่องจากตอนนี้อยู่ในช่วงที่ร้อยเอกธรรมนัสกำลังปูทางและวางฐานในทางการสร้างบ้านใหม่หรือตั้งพรรคการเมืองใหม่ซึ่งเมื่อพรรคการเมืองใหม่ที่ร้อยเอกธรรมนัสจะตั้งขึ้นมาอยู่ในจุดที่มีความพร้อมแล้วมีความเป็นไปได้ที่บรรดาสสบางส่วนที่อยู่ในกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสอาจจะย้ายเข้าไปร่วมอยู่ด้วยสำหรับพรรคการเมืองที่ร้อยเอกธรรมนัสเตรียมใช้เป็นบ้านใหม่รองรับบรรดากลุ่มการเมืองและสสนั้นเบื้องต้นพบว่าร้อยเอกธรรมนัสได้ให้บุคคลไปจดตั้ง พรรคไว้แล้วหลายพรรค โดยเป็นกลุ่มการเมืองในภาคเหนือ รับไปดำเนินการหากทุกอย่างลงตัวและถึงเวลาที่เหมาะสมสามารถที่จะเข้าไปดำเนินการได้เลยทันที